สวัสดีครับ สวัสดีตอนบ่ายครับผม วันนี้เปลี่ยนงานนะครับ วันนี้เปลี่ยนงานมาเก็บสตออ่า ลอยฟ้านะครับ สตอขึ้น สตอลอยฟ้านะครับผมเป็นรางข้างบนนะครับ แบบขึ้นรางข้างบนนะครับผม
ลูกจะแตกยังลูกอันนี้
อันนี้ กำลังเตรียมตัวนะครับผมเสร็จจากมะเขือ เล็กตรงโน้นนะครับ ที่รถขาวๆอยู่นะครับผม แล้วก็
สอง
เป็นจ็อบสองนะครับ ต่อจากจ็อบแรกนะครับผม ทีมงานมะเขือนะครับ กำลังเตรียมตัวลงงานนะครับผม ขออนุญาตนะครับวันนี้ จะมีลมนะครับผม อาจจะพูดไม่ชัดนะครับผม อาจจะมีลมแรงนะครับ ลมแทรกเข้ามานะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูสตอลอยฟ้านะครับ อันนี้ทีมงานมะเขือเรานะครับผม กำลังเตรียมตัวนะครับ อันนี้เขาเลี้ยงผึ้งไว้นะครับผมเพื่อผสมเกสรนะครับ ไปดูสตอลอยฟ้านะครับผม วันนี้เป็นงานชั่วโมงนะครับ อันนี้เขากำลังขึ้นนะครับผมขึ้นรางสตอนะครับสตรอเบอรี่นะครับ อันนี้ก็ มาปลูกผักกินนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับสตอลอยฟ้านะครับผมที่เราจะมาเก็บนะครับ สูงขนาดเท่าๆ เอวนะครับผม ลักษณะสตอลอยฟ้านะครับ นี่นะครับ ให้ดูนะครับผม เป็นจ็อบสองนะครับ จะเข้ามาเก็บสตอเบอรี่ลอยลอยฟ้านะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีเก็บนะครับ สตอยกพื้น ยกพื้นขึ้นสูงลูกจะสวยนะครับ นี่ครับ ลูกใหญ่ ครับผม แบบแดงๆเลยนะครับผม นี่นะครับ ยาวประมาณ ห้าสิบเมตรน่าจะได้นะครับ ครับผม เยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมสตอลอยฟ้านะครับ เดี๋ยวไปดูทีมงานเราเก็บนะครับผม นี่ครับมาดูการเก็บสตอ ยกสูงนะครับสตอลอยฟ้านะครับ ครับ
ไปแรกเขาเก็บแล้วแล้วเหลือแค่โลข้างค่ะเหลือแค่โลข้าง
มันจะห้อย แบบนี้นะครับ นี่ครับผม นี่ครับ
เก็บเลย
งานชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าเขาเก็บยังไงมี อุปกรณ์เก็บยังไงนะครับ นี่เขาจะเตรียมอุปกรณ์นะครับผม ใส่รถทอรี่ไว้นะครับนี่ครับเทเปล่าเรา พร้อมยังครับพร้อมยัง
ไป
ไปครับไปดูเขาเก็บกันนะครับผม ว่าเป็นยังไง
เก็บไหม
เอาเว้นเว้นโลกันนะครับ
เก็บไปกลับหรือเก็บ คนละข้าง เก็บยังไง
หาโมเรียบมันเคยเก็บ ผมหมดแทงหมดไหม
เก็บเก็บคนข้างเลยก็ได้ครับ ครับผมเอาเก็บคนข้างเลยครับ
หมดทางแล้ววนวนสิวนกลับ เก็บหมดแล้ว
ครับเก็บบนเก็บบน
คนละโลเลยไม่เต็ม ไม่เต็มเดี๋ยวนี้
นี่ครับวิธีเก็บ ต่อยกสูงนะครับผม
เอาไปคนละข้างไปทีละข้างก็ได้ลูก
นี่นะครับเขาจะเก็บแบบนี้นะครับ
ตีตีกลับเอาเนาะ
วนเอาวนเอา
ข้างล่างก็ไม่ได้หนากันข้างนอก
โชว์โชว์ครับโชว์ เบาๆกับงานชั่วโมง
ล่วงก็ได้ไหนอะมันต้องเก่งใจพี่
นี่ครับวิธี วิธีเขาเก็บกันนะครับผมวันนี้นะครับ
ชิ้นเอาไป
ชื่ออะไรครับ
ส้มโอค่ะ
ทำงานมากี่ปีแล้วครับผมที่เก็บสตอนี่
สองปีค่ะ
สองปี
มาได้สองปีแล้ว
ได้เงินไหมครับ
ได้ค่ะ ไม่กันลำปาง
เขาอยู่ลำปางนะครับเก็บสตอสองปีนะครับผม ได้เงินนะครับซีซั่นนี้
หกหลักค่ะหกหลักค่ะ
นี่ชั่วโมงเท่าไหร่ครับ ชั่วโมงเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบแปดจุดหกหนึ่งค่ะ
ยี่สิบแปดจุดหกหนึ่งนะครับถูกต้องตามกฎหมายนะครับผม นี่ครับ
ออกไปด้วยค่ะ
ลักษณะเขาเก็บกันนะครับผม นี่นะครับ เก็บกันเป็นทีมนะครับจ็อบสองของเรา นะครับลักษณะงาน แต่ละวันนะครับผม
แต่งตัวไม่ไฮโซ แต่งงานในที่ที่ยังไฮโซ
นะครับพามาชมสตอ ยกสูงนะครับผม จะเป็นแบบนี้นะครับ บันเดอร์เบิร์กนะครับผมออสเตรเลีย รัฐควีนสแลนด์นะครับผม ให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันเพื่อนๆนะครับผม ทำงานเมืองนอกนะครับใช้ชีวิตต่างแดนนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ